สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับขอนแก่นน่าอยู่นะครับ ผมเจษอัชเชวินครับ
ดิฉันเอ็มสุงมุ่งเรียนนะคะ
ครับ วันนี้เรามาพบกับรายการใหม่ของเรานะครับ ชื่อว่ารายการบ้านดีทรัพย์เด็ดขอนแก่น
บ้านดีทรัพย์เด็ดขอนแก่น เย้ รายการเดียวนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูทรัพย์เด็ดๆทรัพย์ดีๆที่เห็นแล้วจะต้องร้องว้าวนะคะ ว้าวกับราคา ว้าวกับทำเลสุดปัง บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ และสำหรับเจ้าของทรัพย์นะคะ เจ้าของบ้านที่ดินหรือพี่ๆนายหน้าคนไหน อยากมาร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่มีที่ดินนะคะ หรือทรัพย์สินที่มั่นใจว่าเด็ดสุดๆนะคะ ได้ง่ายเลยลงประกาศในเว็บไซต์ขอนแก่นน่าอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็ Copy นะคะ ยู อาร์ แอล นะคะ ส่งมาที่แชท Facebook ของเรานะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจจริงๆเดี๋ยวรอติดตามชมรายละเอียดท้ายคลิปได้เลยค่ะ
และใน อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งของเราจะพาไปชมกับ ห้า อันดับคอนโดราคาถูกขอนแก่น จะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลย
ไปชมกันเลยค่ะ
อันดับ ห้า โครงการ ริเวนเดล พาร์ควิว จาก asai property คอนโดมิเนียมแห่งใหม่ ติดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ชีวิตที่ง่ายและง่ายมากขึ้น บนทำเลที่ดีเยี่ยม เหมาะแก่การลงทุนเป็นอย่างมากครับ จุดเด่นของโครงการ ริเวนเดล พาร์ควิว ตัวโครงการล้อมรอบด้วยพื้นที่สีเขียว และโครงการตั้งอยู่ห่างจากประตูมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น เป็นคอนโดมิเนียมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับพื้นที่จอดรถในร่ม และมาพร้อมกับห้องสตูดิโอพร้อมเข้าอยู่ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ได้พื้นที่ใช้สอยมากกว่า ยี่สิบสาม ตารางเมตร ระเบียงที่กว้าง แถมแอร์ ทีวีติดผนัง สภาพห้องที่ดีเยี่ยม มาในราคาพิเศษสุด ถูกที่สุด ในราคาไม่ถึงล้าน เพียง แปดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น อันดับ สี่ โครงการ Serenity Condo จากพันล้านวิว โครงการ Serenity Condo สังคมแห่งการเรียนรู้ โครงการ Serenity Condo ได้สร้างสรรค์พื้นที่ e-learning Space ภายใต้อาคารที่พักอาศัยทุกอาคารเชื่อมถึงกัน ด้วยพื้นที่สีเขียวและสระว่ายน้ำ พร้อมทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย เพื่อรองรับไลฟ์สไตล์คนวัยเรียน กับห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร ไซส์ เอ็ม ห้อง built-in ชั้น สอง วิวสวยสระว่ายน้ำ เหมาะไว้กับพักระหว่างเรียน เรียนจบยังขายได้กำไร หรือซื้อลงทุนปล่อยเช่า พร้อมของแถมอีกมากมาย หิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลยในราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ อันดับ สาม โครงการพิมานคอนโด จาก asai property
อันดับสาม โครงการพิมานคอนโด โครงการพิมานคอนโดนะครับ คอนโดราคาประหยัดตอบสนองไลฟ์สไตล์นักศึกษา ตัวโครงการนะครับมีพื้นที่สีเขียว และยังมีสระว่ายน้ำในโครงการด้วย และที่สำคัญนะครับ ตัวที่จอดรถเนี่ยอยู่ในร่มด้วยนะครับผม ติดมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ ที่นี่เขามีรปภรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและตัวห้องนะครับที่ให้มาเนี่ยพิเศษมากๆ ตกแต่ง built-in พร้อมเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับขนาดห้องนะครับที่เขาให้มากว่า สามสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้มา หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ ด้วยตัวระเบียงเองเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ ออกมารับอากาศบริสุทธิ์ได้ตลอดเลยนะครับ หรือใครที่ชอบทำอาหารก็ต่อเติมออกมาเป็นห้องครัวได้เลยนะครับ เหมาะมากๆเลยกับนายทุนนะครับที่อยากเก็บเอาไว้ปล่อยเช่านะครับ ในราคาเนี้ยตกแต่งพร้อมเข้าอยู่บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ราคานี้พิเศษที่สุดถูกที่สุดไม่มีอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าด่วนมากๆครับ
อันดับสอง โครงการ The Best Condo จาก Home Connect
โครงการ The Base High มิตรภาพขอนแก่น โครงการ The Base ครับ โดดเด่นสง่างามและทันสมัยกับความสูง สามสิบหก ชั้นที่สูงที่สุดในขอนแก่นตอนนี้เลยครับ ด้วยการออกแบบอาคารให้มีเส้นสายแนวตั้ง และใช้โทนสีเทาที่แสดงออกถึงความมุ่งมั่นและหนักแน่นนะครับ ตัวอาคารเด่นตระหง่านนะครับ อยู่บนถนนสายมิตรภาพ พร้อมเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชาวจังหวัดขอนแก่น ตัวห้องนะครับอยู่ชั้น สิบสอง เอ เป็นห้องที่มองเห็นเซ็นทรัลทั้งหมดเลย เพราะตัวห้องเป็นห้องมุมนะครับ และได้ทั้งหมดนะครับ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และได้พื้นที่ใช้สอยมากกว่า หกสิบ ตารางเมตร บอกได้เลยครับว่าห้องใหญ่มากๆ และที่สำคัญพร้อมเข้าอยู่แถมเฟอร์นิเจอร์ครบครันจาก Index Living Mall นะครับ จะซื้ออยู่เองก็ดีนะครับ หรือลงทุนก็เหมาะสมมากๆ เพราะว่าห้องใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นมือหนึ่งคือราคาเกือบ ห้า ล้านบาทนะครับ แต่วันนี้พิเศษมากๆเลยกับขอนแก่นน่าอยู่นะครับ ได้มาในราคาเพียงแค่ สี่จุดสอง ล้านบาทเท่านั้นเองฟังไม่ผิดครับ ในราคาเพียงแค่ สี่จุดสอง ล้านบาท โอกาสดีขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ ด่วนเลยก่อนที่คนอื่นจะเป็นเจ้าของนะครับ
อันดับหนึ่ง โครงการ North Park จาก วาย estate เลือกชีวิตที่ลงตัวในแบบของคุณ โครงการใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านสะดวกซื้อ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน สระว่ายน้ำ ฟิตเนสขนาดใหญ่ ที่จอดรถเพียงพอกับลูกบ้านทุกท่าน สะดวกสบายในความลงตัวในการทำงาน บริการส่วนกลางศูนย์ธุรกิจ และห้องประชุม สะดวกตอบโจทย์ด้านที่พักอาศัย หลากหลายสไตล์ มากับห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร ชั้น เจ็ด เฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ภายในครบวงจร พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มาพร้อมกับราคาที่โคตรจะพิเศษ ในราคาไม่ถึงล้าน เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว รีบจับจองกันได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ ห้า อันดับคอนโดที่ขอนแก่นน่าอยู่รวบรวมมาให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ครับ ผมการันตีเลยนะครับว่าถูกที่สุด ดีที่สุด ให้เฉพาะกับท่านผู้ชมขอนแก่นน่าอยู่เท่านั้นครับ หากคุณผู้ชมสนใจทรัพย์ดีๆเหล่านี้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สาม หรือทาง Facebook Fanpage ขอนแก่นน่าอยู่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
อย่าลืมนะคะไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือว่าจะเป็นเจ้าของขายเองนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรือว่าที่ดินนะคะถ้าคุณมั่นใจว่าทรัพย์ของคุณนั้นเด็ดมากก็สามารถสมัครเข้าร่วมรายการของเราได้นะคะง่ายๆขั้นตอนมีไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะเริ่มจากหนึ่งเลยนะคะนำทรัพย์ของคุณลงประกาศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nayoo ดอท ซี โอ ไม่มี M นะคะลงประกาศฟรีได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะหลังจากนั้นนะคะนำประกาศของคุณ Copy Link ยู อาร์ แอล นะคะส่งมาที่ช่องทางแฟนเพจ Facebook ขอนแก่นน่าอยู่พร้อมอย่าลืมนะคะใช้คำแนบมาด้วยว่าสมัครเข้าร่วมรายการบ้านดีทรัพย์เด็ดขอนแก่นง่ายๆเพียงเท่านี้รอทีมงานติดต่อกลับได้เลยทันทีค่ะ และขอฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการบ้านดีทรัพย์เด็ดขอนแก่นนะคะสำหรับ อี พี ต่อไปนะคะขอนแก่นน่าอยู่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูทรัพย์เด็ดๆที่ไหนจะรวมที่ไหนมาไว้บ้างนะคะอย่าพลาดคลิปดีๆนะคะด้วยการกดติดตามทั้งช่องทาง YouTube Facebook และ ดับเบิลยู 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 ดอท nayoo ดอท ซี โอ ไม่มี M นะคะ
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อย่าลืมหาที่อยู่คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย